สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสราลัญ ทัศนลีลพร ชื่อเล่นอ๋อมแอม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 มาจากคิงแมทสาขาสงขลา วันนี้จะมาสอนการแก้โจทย์ปัญหา เรื่องการสร้างใบส่งสัญลักษณ์การลบ จากหนังสือการแก้โจทย์ปัญหาต้องรู้ชั้นป.2 หน้า 14 ข้อ 4 ระดับเหรียญเงินมาดูโจทย์กันเลยนะคะ ใช้บัตรตัวเลขต่อไปนี้ใบละ 1 ครั้ง สร้างเป็นจำนวนที่มี 3 หลัก จากจำนวน 3 หลักที่สร้างได้ จงหาผลต่างระหว่างจำนวนที่มีค่ามากที่สุด กับจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุด คือ 27840 จำนวนหลัก 3 หลักที่มีมากที่สุด หลักร้อยคือเลขที่มากที่สุดเป็นอันดับ 1 คือเลข 8หลักสิบคือเลขที่มากเป็นอันดับ 2 คือเลข 7 หลักหน่วยคือเลขที่มากเป็นอันดับ 3 คือเลข 4 จำนวน 3 หลักที่น้อยที่สุด หลักร้อยคือเลขที่น้อยที่สุดแต่ไม่ใช่ 0 คือดังนั้นคือเลข 2 ดังนั้นหลักสิบคือเลข 0 หลักหน่วยคือเลขที่น้อยเป็นอันดับ 3 คือเลข 4 จากโจทย์หาผลต่างเราก็เอามาลบกัน4 ลบ 4 เท่ากับ 0 7 ลบ 0 เท่ากับ 7 8 ลบ 2 เท่ากับ 6 ดังนั้นคำตอบก็คือ 670 ขอบคุณค่ะ